ครับสวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับต้นดาบเศรษฐีนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลชื่อมีความหมายดีนะครับ ชื่อว่าดาบเศรษฐี ก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งในกลุ่มสับปะรดสีนี่เองนะครับ ก็เป็นไม้ในกลุ่มสับปะรดสี ชื่อว่าต้นดาบเศรษฐีก็ลักษณะของต้นเนี่ยครับลายจะมีลายคล้ายกับเสือหรือว่าเป็นลายคล้ายกับหางกระรอกประมาณนี้นะครับ มีดอกสีแดง อมส้มนะครับ ดอกจะสวยนะครับ เนี่ยครับดอกจะมีความยาวประมาณ 30-50 เซนเลยนะครับ ดอกจะอยู่ตรงกลางลำต้นแทงช่อขึ้นมา เนี่ยครับแล้วใบก็จะมีลวดลายแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ แต่ละใบลายก็จะแตกต่างกันออกไป ใบ มีความยาวนะครับ ขอบใบจะเป็นเส้นขนานนะครับใบมีความยาวแล้วก็มีความสวยสดงดงามมากนะครับสำหรับต้นดาบเศรษฐีนะครับ ซึ่งก็เป็นไม้อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นไม้ในกลุ่มสับปะรดสีเป็นสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็ ดาบเศรษฐีต้นนี้นะครับ ก็ลักษณะการเลี้ยงการดูแลก็ ถือว่า เป็น ไม้ในกลุ่มสับปะรดสีก็วิธีการเลี้ยงการดูแลก็ไม่ยากมากนะครับ ซึ่งการให้โดนแดดก็จะชอบแดดอยู่ที่ประมาณแดดรำไรนะครับ หรือถ้าไม่มีแดดรำไรการปลูกกลางแจ้งก็ควรใช้เป็นสแลนพรางแสงก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการให้น้ำนะครับ ไม้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ชอบความชื้น ไม่ได้ชอบน้ำมากนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยมากนะครับ อาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ ซึ่งการรดน้ำเราก็รดน้ำไปโดยทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำไปที่ส่วนยอด แล้วก็สังเกตว่าถ้าน้ำที่ส่วนยอดหายหมด อันนี้เราก็ต้องรดหรือเติมลงไปเข้าไปใหม่นะครับเนี่ยครับลักษณะความสวยงามความโดดเด่นของต้นสับปะรดสีดาบเศรษฐีนะครับ มีความโดดเด่น ใบจะมีความยาวดอกจะเป็นช่อยาว แล้วก็ลวดลายสีสันของใบเนี่ยถือว่าไม่แพ้ สับปะรดสีสายพันธุ์อื่น ๆ เลยนะครับ สับปะรดสีก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้มีการตั้งชื่อให้มีความเป็นมงคล มีการตั้งชื่อให้ ผู้ปลูกนำไปปลูกเลี้ยงแล้วมีความสุขนะครับ ชื่อว่าต้นดาบเศรษฐีนะครับ ก็เป็นสับปะรดสีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ราคาก็ไม่ได้สูงมาก ก็ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกหามาสะสมกันนะครับสำหรับดาบเศรษฐีต้นนี้ การปลูกการดูแลก็ไม่ยากซึ่งวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกเนี่ยถือว่าเป็น อะไรที่ง่ายมากนะครับวัสดุปลูกที่ใช้ปลูกไม้ในกลุ่มสับปะรดสีก็เป็นกาบมะพร้าวสับเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะผสมถ่านหรือ กระถางดินเผาลงไปเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับถ่านนี้ก็จะมีคุณสมบัติ ช่วยให้ ไม่เกิดเชื้อรานะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับวัสดุปลูกต้นสับปะรดสี การปลูกเลี้ยงการดูแลก็กล่าวไปแล้ว อันนี้ก็มาถึงวิธีการบำรุงนะครับ ซึ่งสับปะรดสีนะครับเป็นไม้ที่ไม่ได้ต้องการปุ๋ย เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ เป็นการ ผสมปุ๋ยไปในช่วงการผสมดินปลูกนะครับ ซึ่งการใช้ปุ๋ยก็ไม่ได้ต้องใช้อะไรมากมายนะครับ แต่ทางที่ดีก็ควรเติมบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นปุ๋ย พวก ปุ๋ยออสโมโคสละลายช้า อันนี้ก็จะเหมาะสมกับไม้ในกลุ่มสับปะรดสีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้นสับปะรดสีสายพันธุ์ดาบเศรษฐีให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับไม่ใช่ว่ามีความงามแต่ใบนะครับ ซึ่งดอกก็ให้ความสวยสดงดงามมากนะครับ เป็นสับปะรดสีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มีความสวยทั้งใบและก็ดอกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ก็รอพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะมานำเสนอต้นไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ก็ช่วงค่ำๆของทุกวันนะครับ